เก็บตังค์จนแบบ เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ได้วันนี้ผม craft ได้ craft สร้อยมาด้วยพี่บ่วง
สร้อยอะไร
คราฟสร้อยมินเนี่ยนมาสร้อยมินเนี่ยนพี่
ไปดูแบบดูคลิปแล้วก็คราฟตามเหรอ
ผม คือผมเพิ่ง step หนึ่งอ่ะคือเคออดหาสปิริตอ่ะ หมดไปประมาณเกือบ3
อ่า
DY พี่
<laughs> แบบนั้นแหละเวลาจะคราฟอ่ะ
แล้วเพิ่งได้มาเมื่อกี้ ผมเพิ่งได้แบบ49 สปิริตอ่ะ
อุ้ย
craft ได้อุ้ย
ไอชี้
ใช่เหรอพี่ใช่เหรอเดี๋ยว
6,800ตายเลย โอ้โห ไอลิง โอ้ โหแล้วแม่งเดลเลียมด้วยดิ จบแล้ว มันจบแล้วครับผม โหไอหนุ่มหมัดเมา ล่วงเลย
มันอาจจะเป็นเพราะผมวะเนี่ยพี่ <laughs> มาชวนพี่คุย
ไม่หรอกตะกี้ต่อให้ไม่คุยพี่ว่าพี่ก็ตาย คือไม่ได้เจอลิงนานอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนั้นลิงอ๋อมันยิงลิงมันอยู่ใน map นี้พอดี
ใช่พี่ก็ลืมพี่ก็ไม่รู้ว่าแมปนี้แม่งบอสเป็นตัวอะไร โอ้โหมาถึงเห็นเป็นลิงแล้วแบบว่า
อื้อหื อ
reaction มันคือกิ้งไงพอกิ้งไปปุ๊บแม่งทุบเข้าทางเลย โหชิว6,800ผมยังตายอ่ะ
อินครับ
We must wait a little longer for salvation, then.
กับ standard
โอ้แล้วแม่งไม่ง้างแบบว่ามันง้าง skill แต่แบบยังไงดีอ่ะมัน โหมันยากมากนะไม่หลบเมื่อกี้พี่
ใช่มันต้องจริงๆมันต้องรอมันง้างก่อนแล้วค่อยหลบอ่ะไอตัวเนี้ย
แต่มัน panic roll เลยมั้งเมื่อกี้นะ
Don't spend it all at once. For now, we
ใช่เหมือนแบบว่าไม่ได้เจอนาน ร่วง
โอ้
Go forth and grow.
ไอ้ one hit บ้าปะเนี่ย
คือปกติอะลิงตัวนั้นแม่งก็ตีทีละ8,000อยู่แล้วมั้ง
หมูยอร่อยมากครับเชฟอุไมอุไม
เห็นเขาบอกว่าลิงตัวเนี้ยถ้าแบบ tier สูงๆอะตีทีละ8,000และ map ตะกี้มันมี mod ตีแรงขึ้นอีก20%
มือใหม่โพครับถ้าอยากหาของที่ mod ดีๆแบบไม่
ก็เป็น 9,600
trade ต้องรอจาก NPC กับ drop อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
อยากหาของที่
กดแบบ
mod ดีๆแบบไม่ trade ใช่ครับ
อาหาร fine dining เลยครับเลิศเรศ
โอ้โห
แล้วไงต่อพี่อันนี้พี่ตัดสินใจว่าได้เตรียมใจว่าตัดสินใจว่ายังไงพี่อันเนี้ย
คือพี่คิดไว้แล้วว่าถ้าตัวนี้ตายคงจะเล่นตัวนี้ต่อใน standard ด้วยเพราะว่า
อ๋อเออ
พี่รู้สึกว่าแบบ มันไม่งั้นเราไม่ได้เล่น end game สักทีอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าพี่เล่นตัวนี้แล้วไม่ตายจนเลเวล90กว่าก็คงไม่กล้าไปสู้แบบพวก
อืม
Arbiter of Ash อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะมาลองเล่นตัวนี้ใน standard ด้วย
อืม
พี่ได้อันนี้มาด้วย มันชื่อว่า
ใช่พี่
ไอ talisman ที่บวก Attack Speed อะ อันละ12 DY อ่ะ
อุ้ย เชี่ย ตระกูล talisman นี่แม่งแพงหมดมันหาจากไหนอะพี่
มันต้องเป็น
ข้าวของเด็กแอฟริกาอร่อยขึ้นมาเลยครับ
ไอ้พวกวิญญาณอะไปสิงแต่พี่ไม่รู้ว่ามันต้องแบบบังคับหรือเปล่าว่าไปสิงที่ไหน
วิญญาณไปสิงคืออะไรผมงงมากเลย
เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะเจอไอ้พวกวิปใช่ปะล่ะ
อืมอ๋อเอาวิบไปสิงแล้วเราก็ drop อาจจะ drop
เออไอวิปพวกนั้นน่ะแต่ไม่รู้ว่ามัน เงื่อนไขมันคือมันวิปมันต้องไปสิง essence เปล่าหรือวิปสิงตัวธรรมดาก็มีโอกาส drop แต่ของพี่อะที่ drop ได้คือวิปมันไปสิง
อืม
essence
อืม
แล้ว drop ได้มา
อืม
แล้วมันยังมีอีกอันหนึ่งอะ ไอ gem ที่ชื่อว่า ลาเกียต้าโฟอะเราเคยเห็นปะ ที่มันบอกว่า damage ธาตุก็คือจากติดลบจะเป็นบวกอะ ไอที่แพงๆอะ
อืม อืม
เท่าไหร่วะเนี่ย ลาเกียต้าโฟ
พี่ได้มาเหรอ
คือ วันแรกอะพี่ไม่รู้ว่ามันราคาแพงแค่ไหนเห็นคนมันพูดกันถึงว่ามันดีใช่ปะพี่ก็ลองไปดูราคาใน hardcore แม่งมีคนขาย160 เอ็กซอพี่จำได้เลย พี่ก็รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ย160เอ็กซอแม่งแพงไปปะวะตอนนั้นอะ คือก็ไม่รู้ว่ามันแบบว่าราคาเท่าไหร่แต่ตอนนี้ถ้าไปดูอะแม่งแบบ10กว่า DY อะ คือตอนนั้นแบบว่าถ้าสมมุติว่าตัดสินใจซื้อมาเลยอะ
<laughs>
แม่งก็รวยไปแล้วอะก็คือมี20กว่า DY แล้ว น่าเสียดาย
เอาจริงที่ผมเสียดายสุดผมน่าจะไปเสียดายตอนที่ผมเอาเคออด100ออฟไปขายแบบได้แรกมาหนึ่งดีวายผมคิดว่าเฮ้ยเชี่ยเคออด100อันแลกดีวายโคตรดีเลยเนี่ย
โดมอนเย้ยๆครับเจ็บใจหน่อยครับ
<laughs> ไม่ใช่ใช่ปะ
ตอนนี้แม่งตอนนี้แม่งแบบดีวายหนึ่งแม่งแลกเคออดได้ประมาณ30เอง
ไม่คุ้ม เออ
สามเท่าอ่ะแม่งตลาดหุ้นนี่แม่ง
คือคนมาใช้ Chaos กันเยอะมากตอนเนี้ย
เยอะมากใช่ในแพทนี้มันใช้เยอะจริงๆอ่ะ
เพราะว่ามัน
ใครได้เคออดตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ฉากเมื่อกี้มอดระดับเลเจนดารี่เลยครับ
ใช่
เทตตี้บวก 100%
อืม
ข้างล่างเลยปะ
โอ้โห ผมเห็นแล้วพี่บ่วง
อืม
โอ้ยเซลเซลเลยนะ
ผมเห็นมันแล้วเด็กแอฟริกามามันมาบอกมันมาร้องเต้นแบบเอ้ยจะมาโฮนะมันนะมันไม่ยาน
เซลเซลเลย <laughs>
มันมาเต้นแบบว่า African dance แบบกันใน chat ผมเต็มไปหมดเลยอะพี่ มันยินดีปรีดา
โห ลิงมันเสิร์ฟให้เหรอหิวมานาน
ผมตายแบบนั้นเลยตัวล่าสุดอะผมตายแบบนั้นเลยตัวเวล30แบบที่เพิ่งปั้นมาจากเวล1อะผมวิ่ง3 ชั่วโมงมาถึงไอ้นั่นแล้วก็เจอลิงแล้วทำแบบเดียวกับพี่เลยคือกลิ้งสองรอบแล้วทุบแรกอะมัน
เออ
track ไงพี่มันเป็นทุบเดียวที่
เออ
track ของลิงอะคือถ้ามันแบบยกเลยอะแบบไม่หมุนตัวมันจะ track ตามตัวเราแป๊บนึงแล้วผมกลิ้งสองรอบงี้เลยแล้วก็โดนทุบเปี้ยงแตกไปเลย
อืม
หยาบสัตว์อะพี่คือ
อืม
ผมจำได้ว่ามันมีคน test damage ตอน 0.1 นะ 0.3 ผมไม่ชัวร์นะว่าลิง tier 15เขาว่าของพี่ลง14บวก1มันก็15เหมือนกันใช่ไหมพี่มันทุบ 6,000นะพี่
ไม่คือ พี่ลง Irradiate กับบอสอะมันน่าจะบวกสองป่ะ
โอ้โหทางนั้นก็เกิน เออคือมัน6,000คูณ1.26เพราะว่าพี่มีไอ้นี่อะแค่ขั้นต่ำก็ไม่รอดแล้วอะพี่ถ้าบวกไปอีกหนึ่งยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว คือมันต้องหลบอย่างเดียวแล้วห้ามโดนเลยอะ
ใช่ แล้วมันเป็น Delirium ด้วยไม่รู้ว่า Delirium มันบวก damage เข้าไปอีกเปล่า
โอ้โห
มอดอร่อยอะครับน้ององ
เรียกว่า ตึงๆเลยอ่ะพี่ชายเออ
อืม แล้วคือพี่ไม่ได้คิดว่าจะเจอมันไง คือถ้าสมมติว่าเราวิ่ง act 3เนี่ยเราคิดว่าเราจะเจอลิงอ่ะ ตอนแรกเวลามันวิ่งมาเราจะแบบมีสติอยู่แล้วนึกออกบอกว่าแบบเราจะรอดูจังหวะมันทุบ
อ่าฮะ
แต่นี่คือแบบว่าพี่กำลังเดินเข้าไปเห็นว่ามันเป็นบอสแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ แล้วพอเข้าไปก็คือปฏิกิริยาแรกมันก็แบบจิ้มเข้าไปแล้วกิ้งออกมา แม่งทุบเลย มันไม่ได้คิดว่าแบบว่ารอให้ดูว่ามันทุบก่อนแล้วค่อยแบบหาจังหวะหลบ
อ่า เจียโคตรแบบ
แตก
โคตรหยาบอะเห็นแบบเกาะ6,800โดนทุบแล้วตายไปเลยนี่แม่งแบบโอ้โห
เออ
เชิด
ระเบิด
ป่าเถื่อนสัตว์แล้วพี่ยังคงไอ้นี่ปะหรือว่าไป standard แล้วพี่
ก็คิดว่าตัวนั้นคงจะเล่นใน standard ต่อแหละ แต่ว่าไม่น่าจะมาเล่นใน stream แล้ว
อ่า
ใน stream ถ้าเล่นก็เดี๋ยวเล่นตัว hardcore อีกตัวหนึ่งเลเวล 30
โอ้โหไปต่อเนื่องเหรอพี่
มันก็เล่นได้ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเล่น PoE แล้วใน stream อะ
โอ้โห
เล่นไปเยอะแล้วไง
อีเฮียลิงอีก
โดนไปหนึ่งช็อต
กูจะถลกหนังหัวไอ้ลิงมาให้หมดเลย
อืม เรียกว่าของจริงนะ
แล้วพี่โอนี้ไม่สนใจนี่เหรอ 2XKO อ่ะพี่
ลิงมันของแท้นะ
มัน
เล่นเล่นด้วยกันได้นะ
พี่เฉยๆ พี่ไม่ค่อยเล่นเกม fighter อยู่แล้วไง
อ๋อ
อื
แต่เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปเล่น
ม 88แล้วพี่ใช่ป่ะ88
ใช่ 88
87หรือ88 พี่ตัวนั้นโอ้โหอีกสองเวล90แล้วอะ
อืม
แม่งแล้วมีคนบอกว่าตรง concept ด้วยนะ ตัวที่แล้วที่พี่ทำสายธนูที่ใส่ Tattle Robe พอทำคลิปเสร็จก็ตาย <laughs> แล้วตัวนี้ทำคลิปเสร็จเมื่อวานก็ตายเหมือนกัน
เออแม่งแบบดองกันดี
คอนเซปต์แบบทำคลิปเสร็จแล้วต้องวูบอะ
เออแม่งไม่ไหวว่ะ
จิตใจมันโหดร้ายจริงจิตใจมันโหดร้ายจริง
คือจริงๆอ่ะ พี่คิดไว้แล้วว่าวันเนี้ยจะไปทำ
อุ๊
Ascendancy point สุดท้าย แล้วถ้าสมมุติว่าทำ
พอยแปดเหรอพี่
point สุดท้ายมาแล้วได้แบบ meditate อะ meditate มันจะทำให้โล่ทะลุไปได้ไง พี่มีโล
โล่ทะลุนี่หมายถึง
่
อ๋อ
6,800ใช่ปะถ้ากด meditate อะโล่มันจะเป็น10,200
โอ้
เออ
เชี่ย12,000นี่น่าจะรอดถ้าไม่ติดคี
คือถ้า 1,200อาจจะรอด ใช้ข้ออาจจะนะ เพราะก็ไม่รู้ว่าแม่งทุบจริงๆเท่าไหร่อ่ะ
อืมเชี่ยแม่ง
Holy shit
โคตรโหดร้ายเลยวะ
อืม
เขี่ยไปเอาไอ้นี่วะใช้จอยไปแล้วกันนะพี่นะขี้เกียจไปเอา
เอาอะไร
ไอ้ arcade stick
ได้แค่150%พี่ meditate ใช่ก็150%ไงครับ โล่ผมมัน6,800ใช่ปะล่ะตอนตายอ่ะ6,800คูณ1.5ก็10,200